สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลไทยวีเมนลีกนะครับศึกบัลลังก์ดอกไม้เหล็กนะครับเป็นคู่ระหว่าง บี จี ซี บัณฑิตเอเชียครับเปิดบ้านเจอกับกรุงเทพมหานครครับวันนี้อยู่กับเราสองคนผมแม็กลิศเดชกินจันทร์แล้วก็พี่แมนโกศินทร์อัตโนรักษ์นะครับ
ครับก็ถือเป็นคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ ฝั่งเจ้าถิ่นนะครับประตูเป็นทิชนันท์สดชื่นนะครับแนวรับมีสรัญญารามีครับกาญจนพรแสนคุณแล้วก็กิติยามูลรังนะครับ
ฝั่งของกรุงเทพมหานครนะครับประตูเป็นโชคมณีทองมงคลนะครับแนวรับกัญญารัตน์คงทองดวงนภาศิตลากัปตันทีมนะครับสกุณาเสนบุตรชัชวาลรอดทองครับ
บทสรุปจะเป็นอย่างไรเกมเริ่มครับที่ยูนิปาร์คครับเจ้าถิ่น บี จี ซี ชุดสีเหลืองครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ เปิดโด่งมาแล้วก็โมงสกัดลูกนี้แล้วจอจอโอ้โหคุณนิสลาครับโอ้จอจอแล้วแต่ว่าเก่งคอเนี่ยข้ามคานไปเฉยเลยครับ
โอ้โหคือมันสูงไปนิดนึงจังหวะกระโดดหม่งก็เลยต้องเนี่ย
ครับ เหมือนย้อนหลังนะฮะ
หม่งย้อยๆ
โอ้นิดเดียวครับเมสซี่เคสแต่ว่าเกือบแล้วครับจะเลือกเล่นแบบไหนครับจังหวะนี้หยอดเข้ามาแล้วเสาสองโมงได้บอลมันตรงกรอบก็จริงแต่ว่าเข้ามือโชติมณีครับ
กัญญาณัฐเกือบจะทำประตูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โยนมาเสาไกลแล้วก็ขึ้นโขกตรงนี้มันเบาไปครับ ไม่มีปัญหาที่โชคมณีจะรับได้นะครับ
แล้วดูโอ้โหบอลมาแล้วครับลูกเก่งของขวัญนรินทร์ริมเส้นฝั่งขวามองในกรอบแล้วเลือกเปิดโด่งย้อนมาแล้วก็ทิชนันปัดไม่ดีโอ้โหยังจังหวะสองยังปัดได้ครับ แถวสองเป็นขวัญนรินทร์เตะทิ้งมาก่อนอุเกือไปเหมือนกันครับเอาเป็นทางด้านของขวัญจิราครับ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายก็เปิดไปลุ้นในกรอบลูกนี้สกัดไว้ได้แล้วก็จบสี่สิบห้านาทีแรกครับยังกินกันไม่ลงครับ บี ซี บริดเอเชียเสมออยู่กับกรุงเทพอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ครึ่งแรกนี่ทาง บี ซี บัณฑิตเอเชียเปลี่ยนไปหนึ่งคนเพราะว่ามีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ
เอาละครับเกมเริ่มครับมาดูอีกสี่สิบห้านาทีครับว่า ใครจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ครับเชื่อมครับเจตาพลิกได้พลิกแล้วแต่ว่าคู่จ่ายจังหวะแรกไม่ได้ต้องเล่นเองเลี้ยงลุยมาครับจานิสตาจานิสตาแต่ออกมาทางขวาขวัญดารินในกรอบมีสามเลยเปิดเข้ามาแล้วก็มงโอ้โหแพรวาไปแย่งมงครับ
โอ้โหนี่ทางซ้ายพลอยชมพูเรียกว่าง้างเท้ารอแล้วนะครับแต่แพรวาขึ้นไปหม่งซะก่อนครับ นี่ครับลอยตัวขึ้นมาโอ้แต่ถ้าปล่อยไปก็ยังมีตัวประกบนะครับเป็นทางพิกุลนะครับที่ประกบพลอยชมพูอยู่
พื้นที่มีครับ บี ซี ขึ้นมาแล้วกาญจนาพรเข้าขวาแทงมาลูกนี้อรพินอรพินย้อนกลับมาโดนเตะอ้าวจุดโทษสิครับโอ้โหไปสกัดช้าไปเองครับ
อ้าว โอ้คนสกัดนี่เป็นชัชวาลรอดทองครับน้องมุก แม่ไปแย่สกัดผิดจังหวะเขาออกบอลไปแล้วครับโอ้แล้วอุตส่าห์เหนียวมาตั้งนาน
ดูครับเท้าขวาอรพิน จุดโทษสอยเท้ามาแล้วยิงลูกนี้เอาชนเสาโอ้โห ไม่เข้าครับ โอ้เราไม่มีใครซ้ำด้วยบอลออกหลังไปเองครับโอ้โหกรุงเทพรอดไปครับ
โอ้ยิงไปแม่นเกินนะครับไปชนเสาครับครับจังหวะซัดของอรพินนะครับยิงลูกนี้แปรครับพุ่งไปถูกทางแต่สุด <laughs> ไม่ถึงแล้วโหยิงไปชนเสาเฉยเลยครับ
โอ้ดูครับโอ้เสียดายครับ โอกาสทองเลยครับของ บี ซี ครับแล้วมันชนเสาที่เป็นเหลี่ยมที่ไม่มีใครซ้ำได้ด้วยเลยครับออกหลังไปเองครับดีต่อมาขวัญดารินเปลี่ยนเลยครับข้างหน้าจานิสตาเจอลุมอยู่สองแต่เร็ววิ่งแซงมาแต่ว่าการจนพรบังบังไม่มิดมาแล้วจานิสตาเข้าขวาจานิสตายิงลูกนี้โอ้โห super save ของทิชานัน
โอ้บอลมันไม่ออกซ้ายออกขวาครับที่ชนะนี่ลอยตัวรับสวยเลยนะครับแต่จังหวะยิงเนี่ยมันตรงตัวตรงกรอบไปหน่อยครับไม่ออกซ้ายออกขวาเลย
คือน้ำหนักก็ได้ทิศทางเนี่ยไปตรงตัวครับ
กรณีลองยิงมาแล้วนะครับระยะประมาณนี้
จะมาสูตรไหนครับฟรีคิก ขอลองไหมครับวิ่งมากดลูกนี้ลองแล้วปัดชนคานแล้วซ้ำเรียบร้อยครับคุณอิสราลิมปาวานิชครับเมสซี่แคสเป็นฮีโร่ยิงให้ บี ซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้ประตูที่สิบสามในฤดูกาลนี้ของกุลิศราครับต้องให้เครดิตคนยิงฟรีคิกนะฮะกาญจนาพรยิงลูกไฟครับบอลแรงมากครับโอ้และโชติบณีปัดไปชนคานเข้าทางครับ โชติบณีไปมั่นใจว่าจะรับบอลได้นะครับพอรับแล้วบอลมันทะลักมือครับ
เนี่ยครับ
ก็ปัดไปก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับโอ้แล้วกุลิศราเข้ามาได้เร็วมากครับจมูกไวจริงๆครับ
อุไรพรมองแล้วตักมาอรพินหลุดเดี่ยวโชคบดีปัดได้บอลยังมาเข้าทางวันวิสายิงไหมคัตแบ็กกลับมาแล้วก็ลงโลกคุณอิสลาโอ้โห สุดๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วยิงเนี่ยไม่ได้ยิงแค่เล่นทางครับยิงซะเต็มข้อเลยนะครับ เจ้าหนูน้อยครับเมสซี่เคส โอ้นี่ลูกนี้ต้องชมวันวิสาด้วยนะครับคือไม่ได้ไปยิงตั้งแต่จังหวะแรกครับซึ่งมุมมันจะน้อยมากเลือกปาดเข้ามาหน้าประตูครับแล้วแม่นนะฮะโอ้โหแม่นกับกุลิศราพอดี
ครับ ครึ่งแรกโอกาสทองไม่ได้ครึ่งหลังตอนนี้ไม่ถึงห้านาทีนี่จะลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับ ไปครับให้มาตรงกลางแต่ว่า บี ซี ก็พยายามเพสอยู่แต่หนีไม่ได้เอาละครับจังหวะนี้ลุยขึ้นมาเลือกขวา สุดพลอยชมพูหลุดมาและกระดกลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อสองแต่ธงขึ้นล่ะครับหรือเปล่าไม่ใช่ครับได้ประตูครับโอ้แต่ไม่ดีใจครับ
โอ้เป็นการกลับเข้าสู่เกมได้แล้วครับกรุงเทพมหานครครับพลอยชมพูสมนึกเลยครับแล้วประตูก็คือที่ชนะออกมาครับ
โอ้โหแล้วคือมองแล้วครับเห็นว่าประตูไม่อยู่บนเส้นเนี่ยกระดกเลยครับยิงเสร็จไม่ดีใจครับโอ้กลายเป็นว่ายิงประตูทีมเก่านะครับ ว่าแต่ว่าลูกนี้มันสำคัญเลยครับเพื่อนๆดีใจกันทั้งทีมเลยครับ ขวามีแทงมาเอาแล้วครับขวัญดารินแบบนี้ได้เล็งครับขวัญดารินเลือกแล้วเปิดโด่งๆมาเสาสองบอลมันผ่านไปหมดอีกทีหนึ่งยิงยัดมาก็เข้ามือทิชานันครับ กรุงเทพจะสูตรไหนครับแหวกขึ้นมาเองครับ แล้วสุดเส้นแล้วลุยมาเองเข้าเขตโทษเข้าขวาด้วยยิงลูกนี้ชนคานโอ้โห จังหวะซัดของเมธินีครับอีกทีหนึ่งให้มา ขวัญดารินเพื่อนขอใกล้ๆให้มาพิชยธิดาเลงแล้วหยอดกลับมาแล้วจอจอลูกนี้ก็ติดเซฟที่ชานันนี่ครับโอ้โหยังตีเสมอไม่ได้ครับ
แล้วโหม่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหคือเลือกมุมได้เลยครับแต่ว่าโหม่งไปตรงตัวครับชัชวาลรอดทอง ปิดมุมเสาแรกพอดีนะครับ ดูก่อนหน้านี้ครับเมทินี อู้หลบมาสวยมากครับ อุริพรไม่ทันแล้ว
ลูกนี้ถ้าเข้าไปสวยเลยครับ
ล็อกเข้าขวามียิ้มนิดนึงก่อนยิงด้วยนะแล้วก็ยิงตรงนี้โอ้โหแบบสูงไปนิดเดียวครับ เกือบจะน้ำตาตกครับทางเจ้าถิ่น
เบิร์นมาขวาสุดขวัญดารินเบียดอยู่วันวิสาตูมเดียวขึ้นมายังได้ทุ่มเอาแล้วไม่ให้โอกาสแล้วครับจบเกมเลยครับ บี จี ซี บัณฑิตเอเชียครับเปิดบ้านเอาชนะกรุงเทพมหานครไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
ครับทางเจ้าถิ่นนะครับ บี จี ซี บัณฑิตเอเชียก็ได้สองประตูนะครับจากนักเตะคนเดียวครับกฤษราลิมปะวนิชนะครับในขณะที่กรุงเทพมหานครตีไข่แตกได้หนึ่งประตูครับจากพลอยชมพูสมนึกนะครับ
วันนี้เวลาถ่ายสดก็หมดลงแล้วครับติดตามการถ่ายสดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ